สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการเปรียบเทียบนะคะ การหา แรงเฉือนแล้วก็โมเมนต์ดัดนะคะ โดยวิธีการคำนวณมือนะคะ และวิธี การใช้โปรแกรม CvET-Frame นั่นเองค่ะเราก็จะมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เขาให้หาแรงเฉือนแล้วก็โมเมนต์ดัดที่ระยะ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร จากจุด A ค่ะ เราก็จะมาดูแรงภายในก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง A คือ hinge นะคะ ก็จะมีแรงแกน x และแกน y ก็จะมี AX และก็ AY แต่ว่า AX ของเรานะคะ ก็มีแค่ตัวเดียว เป็นแรงที่มี ในแนวแกน x แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ 0 ค่ะ ก็แกน y นะคะ ก็จะมีแรงอีกแรงหนึ่งก็คือตรง d roller ก็คือจะมีแนวแกน y นะคะ ก็จะเป็น dy ค่ะ ทีนี้ตัวนี้นะคะเป็นแรง ที่ กระจายนะคะลงมากระทำ กับ พื้นนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นระยะที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นที่ตรงกลางนะคะ คูณกับระยะที่มันเกิดการกระจายกันก็คือ 3 ก็จะกลายเป็น 3,333 กิโลกรัม ค่ะ ก็เราจะมาหา ay แล้วก็ dy กันก่อนนะคะ จะได้เท่ากับ ก็จะใช้หลักการที่เราเคยทำนะคะ ก็คือ ได้ว่า 3 ส่วน 5 นะคะ คูณด้วยแรง 1,111 ก่อน แล้วก็บวกด้วยอีกแรงหนึ่งก็จะเป็น ระยะของมันก็จะคือ 3.5 ค่ะ ก็คือ 1.5 แล้วไปบวก 2 ก็จะได้เป็น 3 3 3 3 ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็น 2 ส่วน 5 คูณกับ 1 1 1 1 บวกด้วย 1.5 ส่วน 5 นะคะ คูณกับ 3 3 3 3 ค่ะ จะได้ค่าเท่ากับ 2999.7 กิโลกรัมค่ะ ทิศเป็นบวกนะคะ หาได้ออกมาแสดงว่าทิศเราก็คือเป็นทิศเดิมที่เราได้ตั้งไว้ตัวนี้ก็จะได้เป็น 1,444.3 ค่ะ กิโลกรัมทิศเป็นทิศลง หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการ cut section กันค่ะ เพื่อหาระยะที่เขาให้หา ซึ่งระยะที่เขาให้หานะคะ มี 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร จากจุด A จะเห็นได้ว่าระยะ 3 เมตรที่เราต้องการหาถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วง เราจะทำการ cut section 2 ส่วนค่ะ ก็จะมาดูที่ส่วนแรกกันเลย เราจะ ก๊อปมาก่อน ตัวนี้นะคะ คือระยะที่เราหาได้แล้ว เราก็ใส่เป็น ay แล้วก็ dy ไป แล้วก็ cut ไปเลย ตุ้ม cut ตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้ระยะที่เรา cut นะคะ เราไม่รู้ว่าเรา cut ที่ระยะใด เราก็จะ ต้องกำหนดให้เป็นระยะ x นั่นเองค่ะ ตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้คือระยะ x นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น 1111 นะคะ 1111 กิโลกรัมต่อเมตรแต่ว่าเราต้องทำให้เมื่อมีการตัดนะคะ ก็จะมีแรงตรงนี้ออกมา เราตัดตรงนี้ก็จะมี v เกิดขึ้น แล้วก็จะมี m ทวนค่ะ ทีนี้เราจะได้มาแบบนี้ ตัวนี้เป็นแรงกระจายเช่นเดิมเราก็ต้องทำการ หาแรงในรูปแรงปกติก็จะได้เป็นแรงกระจายนะคะ คูณด้วยระยะที่กระจายก็จะกลายเป็น 1111 x นั่นเอง ทีนี้เราจะมาตั้งสมการโมเมนต์แล้วก็สมการ Fy ค่ะ โมเมนต์ทวนนะคะ เท่ากับ0แล้วก็ Fy ขึ้นเป็นบวกเท่ากับ0ค่ะ ก็จะได้ ในสมการโมเมนต์นะคะ เราจะหา โมเมนต์เรากำหนดให้ m นะคะ โมเมนต์ทวนเป็นบวกแล้วก็จะเป็น m บวกด้วยอะไรเอ่ยทวนก็จะกลายเป็น 1111x แรงตัวนี้นะคะ คูณกับระยะ ที่ลงมากระทำก็คือเป็น x ส่วน2นั่นเอง เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ x มันจะทำตรงกลางเสมอ ต่อไปแล้วก็ลบด้วย 2999 นะคะ จุด7ค่ะ ระยะมันคือระยะ x เท่ากับ0เพราะฉะนั้นจะได้โมเมนต์นี่นะคะ เท่ากับ 2999.7 x ค่ะ ลบด้วย 555.5 ค่ะ x กำลังสองค่ะ ส่วน r f fy เท่ากับ0นะคะ ซิกมา fy เท่ากับ0ก็จะได้เป็น แรงเป็น 299 ขึ้นเป็นบวกค่ะ ลงเป็นลบจุด7ลบด้วย 1111 x ลบด้วย v ค่ะ เท่ากับ0เพราะฉะนั้น v ของเราจะได้เท่ากับ 2999.7 ค่ะ ลบ 1111 x ค่ะ v นะคะสามารถหาได้จากอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือการ diff m นะคะ เราก็จะได้ออกมาเราลอง diff ตัวนี้กันค่ะ m ตัวนี้เป็น x นะคะ ก็จะกลายเป็นเลขข้างหน้าอย่างเดียวก็คือตัวนี้ ทีนี้2ตัวนี้ตบลงมาคูณ 555.5 กลายเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ x กำลังลดลงเหลือ1แสดงว่าตัวนี้นะคะเราถูกแล้ว ก็เป็น 2999 นะคะจุด7ลบ 1111 x ค่ะ ทีนี้ระยะตัวนี้นะคะที่เราหานี่คือระยะจาก0ถึง2ค่ะ คือช่วงแรกที่เราหานั่นเองนะช่วงแรก ทีนี้เราก็จะมาดูมาใส่เลขกัน ว่า เมื่อ x เท่ากับ 1 จะได้ m เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ได้ v เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ที่ x เท่ากับ 2 ค่ะ จะได้ m เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ v เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อแทน x ลงไปเป็น 1 นะคะ จะมีค่าที่ x เท่ากับ 1 ได้ m เท่ากับ 2444.2 กิโลกรัมต่อเมตรค่ะ แล้วก็ที่ v นะคะ ก็จะเท่ากับ 1888.706 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ที่ x เท่ากับ 2 นะคะ จะได้ m เท่ากับ 3777.4 กิโลกรัมต่อเมตร ส่วน v นะคะ จะได้เป็น 777.7 ค่ะ กิโลกรัมค่ะ ทีนี้ระยะแรกเราได้ไปแล้ว ต่อไปเราต้องการหาตัวนี้นะคะ ที่ 1 เมตรเราได้แล้ว 2 เมตรเราได้แล้ว เราต้องการหา 3 เมตร เราก็ต้องทำการ cross section อีกรูปหนึ่งค่ะ ปึ๊บแล้วก็วางรูปลงมา ทีนี้เราจะตัดตรงนี้ปึ๊บตัดลงไปเลยค่ะ ระยะที่เราตัดเราก็เป็นระยะที่เราไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดให้ระยะตัวนี้นะคะ เป็นระยะ x อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น x นะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าแรงกระทำกันตรงไหนบ้าง ตัวนี้นะคะ แรงกระจายก็เหมือนเดิมค่ะ ระยะทั้งหมดคือระยะ x หมายความว่าแรงกระจายตัวนี้ทำให้เป็นแรงปกติได้เป็น 1 1 1 1 1 คูณกับ x ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราบอกว่าจุดของเราตัวนี้นะคะ แรงตัวนี้ห่างจากจุด A คือ 2 เมตร หมายความว่าตัวนี้นะคะ ห่างจากจุดนี้คือระยะ 2 ทำให้ระยะตัวนี้นะคะ ที่เหลือตรงนี้คือระยะ x ลบ2นั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อมีการตัดเราตัดจุดนี้ถูกไหมคะเราตัดที่จุดนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแรงก็จะมี v ลงแล้วก็มี m เป็นทวนค่ะ เราก็จะมาใส่ซิกมา m เท่ากับ 0 แล้วก็ซิกมา fy เท่ากับ 0 เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาหากัน เราก็เป็น m บวก 1 1 1 1 x x ส่วน 2 ถูกไหมคะ แล้วก็บวกด้วย 1 1 1 1 ระยะของแรง 1 1 1 ปกตินะคะ มันก็จะคือ x ส่วน 2 ที่เราหา x ลบ2 ที่เราหามาค่ะ แล้วก็จะลบด้วยอีกแรงนึงนะคะ ก็คือ 2999.7 x ค่ะ แล้วก็ต้องเขียนตรงนี้ ได้ 297x แล้วก็เท่ากับ 0 เลยค่ะ จะได้ m เท่ากับ อนุญาตเขียนข้างบนนะคะ จะได้ m นะคะ เท่ากับ 2999.7x ค่ะ ลบด้วย 555.5x กำลังสอง ลบ 1111 x ลบ2ค่ะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถกระจายเข้าไปได้ แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องคิดเลขกดเราก็ไม่ต้องกระจายก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซิกมา fy นะคะ เท่ากับ 0 ก็จะกลายเป็นขึ้นลบลงค่ะ 2999.7 ค่ะ ลบ 1111x ลบ 1111 ค่ะ และลบด้วย v เท่ากับ 0 หมายความว่า จะได้ v เท่ากับ 1888.7 ค่ะ ลบด้วย 1111 x นั่นเอง ทีนี้ ขออนุญาตมาเขียนตรงนี้นะคะ เมื่อ x เท่ากับ 3 เราก็จะได้ค่า m นะคะ เมื่อแทนลงไปนะคะ จะได้ m เท่ากับ 2888.6 กิโลกรัมต่อเมตรค่ะ และได้ v นะคะ เท่ากับ 1444.3 กิโลกรัมค่ะ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วนะคะทั้งหมดที่ระยะนี้เราก็จะไปคำนวณในโปรแกรมดูค่ะว่าถูกต้องไหม แล้วก็จะทำการมาเปรียบเทียบกันว่าถูกไหม การคัดลอกไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะมาดูโปรแกรมกัน ในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ ตัวนี้โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาดูโปรแกรมกันค่ะ โปรแกรมตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า CvET-Frame นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมาดูค่ะ ปึ๊บค่ะ แล้วก็จะมาดูโปรแกรมกันเลยนะคะ โปรแกรมนะคะก็จะเริ่มที่ Edit นะคะ แล้วก็ Control Data ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปที่ ตัวนี้นะคะ number of node นะคะใส่เป็น 4 นะคะ ตามรูปของเราค่ะ ก็ตัวนี้นะคะใส่เป็น 3 นะคะ แล้วก็ใส่เป็น 1 ค่ะ หน่วยเราจะให้เป็นกิโลกรัมนะคะ กับเมตร ถูกต้อง สักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อกี้โปรแกรมมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว ตอนแรกเราก็เข้ามาที่นี่ค่ะ edit เราก็เลือก control data นะคะ แล้วก็ใส่เป็น 4 นะคะ คือ number of node แล้วก็ element นะคะ เราใส่ 3 number of material set ใส่เป็น 1 แล้วก็ตรงนี้กำหนดหน่วยเป็นกิโลกรัมกับเมตรค่ะ เกิด error สักครู่นะคะ ค่ะ ลองอีกรอบนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น 4 ค่ะ 3 1 นะคะ กิโลกรัมค่ะ ลง หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ตอนนี้ค่ะ edit แล้วก็ node ตัวแรก coordinate นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นระยะแต่ละจุดนะคะ ก็จะเป็น 0 0 2 0 3 0 แล้วก็ 50 ค่ะ กดตกลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปที่ nodal resistance นะคะ ก็ใส่ตรงนี้นะคะ เราจะมีที่จุดแรกของเราจะเป็นหินนะคะ ก็จะเป็น 1 กับ 1 ค่ะ แล้วก็จุดที่ 4 ของเราจะเป็น roller ก็จะกลายเป็น 0 1 ค่ะ ก็จะได้ออกมา element นะคะ แล้วก็จะใส่เป็น 1 ต่อ 2 2 ต่อ 3 ค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ ต่อ 4 ปุ๊บ ออกมาเราจะได้เป็นส่วนออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ edit เหมือนเดิมนะคะ element แล้วก็ไป อันนี้เป็น property ไม่ต้องใส่ค่ะ เป็น nodal load เลย เราของเราจะมีแรงที่เป็นแรง F ลงมากระทำที่จุด 2 นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นแกน y ลบ 1 1 1 1 เพราะว่าเป็นแรงลงมากระทำค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่ต่อไปคือ element load คือแรงกระจายนั่นเอง ซึ่งมีแรงกระจายที่จุดตรงนี้ 1 1 1 1 ที่จุด 1 ถึงจุด 2 ค่ะ 1 1 1 1 ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการกดที่ process แล้วก็ analyze แล้วก็ start ติ๊กถูกมันก็หมายความว่าเราทำถูกค่ะ แล้วก็ไปที่ exit ค่ะ และหลังจากนั้นกดที่ตรงนี้นะคะ view แล้วก็กดมาที่นี่ค่ะ individual นะคะ element ค่ะ F7 นั่นเอง แล้วก็ดูทีละชิ้นส่วน แล้วเราก็มาเลือกนะคะ อันนี้คือชิ้นส่วนที่ 1 ช่วงแรกนะคะ เป็นคานช่วงแรก เราก็จะมาดูกัน เราก็จะมาดูที่กราฟ v ก่อนนะคะ ซึ่ง v ของเรานะคะ ที่เราได้มาเมื่อ x เท่ากับ 1 เราก็จะมาดูกัน X เท่ากับ 1 x เท่ากับ 1 นะคะ Vx ได้เท่าไหร่เอ่ย 1888.706 นะคะ ก็ตรง เมื่อ x เท่ากับ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เป็น 777.7 อ่ะ อันนี้เป็น 707 ของเราได้จุด7นะคะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยค่ะ อ่ะ แล้วทีนี้ไปดูที่ BMD กันบ้างก็คือค่า M นะคะ ค่าโมเมนต์ดัดของเรานะคะ ที่ระยะ 1 ของเราเป็น เมื่อ x เท่ากับ 2 นะคะเมื่อ x เท่ากับ 1 นะคะ ค่า m ของเราจะได้เป็น 2444.2 ที่เราได้นะคะ ตรงนี้จะเป็น 201 ก็จะมีค่าคลาดเคลื่อนนิดนึง แล้วต่อไปนะคะ เมื่อ x เท่ากับ 2 จะได้ค่า m เป็น 3,777.4 นะคะ ของเราได้จุด4อันนี้เป็น 406 ก็มีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะ กด exit ค่ะ แล้วก็ไปกดที่ชิ้นส่วนที่ 2 ค่ะ นี่นะคะจะเป็นระยะที่ 3 แล้วก็เลื่อนสุดเลยอันนี้คือ v ค่ะ แล้วก็จะมาดูค่า v ของเรา ค่า v ของเราได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 1444 นะคะ จุด3ของเราได้จุด3เราต้องใส่ค่าลบด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมตรงนี้เป็นค่าลบ ซึ่งเราคิดออกมาได้เป็นค่าลบนะคะ แต่ว่านั้นลืมใส่ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต้องไปแก้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ส่วนค่าโมเมนต์ของเรานะคะ ได้เป็น 2,888.6 ก็ใกล้เคียงนี้เป็น 594 นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ